เราพยายามเอาข้อมูลจากหน่วยงานภายนอกมาเชื่อมโยงกับข้อมูลทางทะเบียนธุรกิจของเรา แล้วก็วิเคราะห์ขึ้นมาให้ธุรกิจสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าทาง เอส เอ็ม อี เนี่ยนะที่ที่เริ่มต้นธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะ เข้ามาดูข้อมูลใน DBD Data Warehouse ของเราในคลังข้อมูลธุรกิจเนี่ยแล้วเป็นประโยชน์ต่อการเริ่มต้นธุรกิจมากนะครับ สวัสดีครับผมจิตรกรว่องเขตกรนะครับรองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เรามีภารกิจสี่ด้านนะครับด้านที่หนึ่งก็คือเรื่องของการจดทะเบียนธุรกิจจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทะเบียนบริษัทมหาชนจำกัดภารกิจด้านที่สองของเราก็คือเรื่องของการให้บริการข้อมูลธุรกิจหลังจากที่จดทะเบียนธุรกิจเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีข้อมูลธุรกิจเพื่อให้บริการนะครับให้ประชาชน สามารถตรวจดูได้ว่าธุรกิจที่จดทะเบียนหน้าตาเป็นยังไงมีใครเป็นกรรมการใครเป็นผู้ถือหุ้นนะครับภารกิจด้านที่สามก็คือเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจเรามีภารกิจในส่วนนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าส่งค้าปลีกธุรกิจบริการหรือแม้แต่อีคอมเมิร์ซเองกรมเราก็มีภารกิจตรงนี้ในการให้การส่งเสริมสนับสนุนนะครับด้านที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการกำกับดูแลการประกอบธุรกิจอย่างที่บอกนะครับว่าเรารับจดทะเบียนธุรกิจขึ้นมาแล้วส่วนหนึ่งเราก็กำกับดูแลการประกอบธุรกิจนะครับให้มีธรรมาภิบาลให้มีการปฏิบัติโดยถูกต้องตามกฎหมายต่างชาติที่เข้ามาประกอบธุรกิจในประเทศไทยก็จะต้องผ่านการขออนุญาตในบางธุรกิจจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เรามีวิสัยทัศน์นะครับที่จะมุ่งในเรื่องของการเป็นองค์กรผู้ให้บริการชั้นนำนะด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาและส่งเสริมให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยประกอบธุรกิจขับเคลื่อนด้วยความรู้และนวัตกรรมสิ่งที่ผ่านมาเราพยายามที่จะทำรูปแบบการบริการของกรมเนี่ยให้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเพราะเรามองว่าการเริ่มต้นธุรกิจสมัยใหม่มันต้องมีความสะดวกรวดเร็วและลดต้นทุนซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามา ให้บริการเกือบจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละโดยเป้าหมายของเราเนี่ยปี เจ็ดสิบ เนี่ยเราจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับการบริการข้อมูลธุรกิจปกติแล้วเนี่ยก็มีทั้งกรณีที่เขา walk in มาขอหนังสือรับรองแต่ข้อมูลที่เราเปิดทั่วๆไปใครที่สามารถจะดูได้เราก็พัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาชื่อว่า DBD e-Service นะครับนอกจากแอปพลิเคชัน DBD e-Service แล้วเนี่ยกรมยังพัฒนา DBD Data Warehouse นะครับเป็นระบบให้บริการข้อมูลในรูปแบบของ Open Data สามารถที่จะค้นข้อมูลการจดทะเบียนข้อมูลงบการเงินสามารถที่จะดูได้ว่าถ้าเราทำธุรกิจแบบนี้เราจะหาคู่ค้าทางธุรกิจเราได้อย่างไรมีการพัฒนา ไปเชื่อมโยงข้อมูลจากภายนอก แล้วก็วิเคราะห์ขึ้นมาให้ธุรกิจสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าทาง เอส เอ็ม อี เนี่ยที่เริ่มต้นธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาดูข้อมูลใน DBD Data Warehouse ของเราในคลังข้อมูลธุรกิจเนี่ยแล้วเป็นประโยชน์ต่อการเริ่มต้นธุรกิจมาก คือถ้าเราเริ่มตั้งแต่การจดทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นจดทะเบียนพาณิชย์ หรือจดทะเบียนในรูปแบบของห้างหุ้นส่วนบริษัท มันก็จะมีข้อมูลอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่านอกจากเรารับจดทะเบียนแล้วเรายังมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ ไม่ว่าจะส่งเสริมธุรกิจบริการ เรื่องของ อีคอมเมิร์ซ เรื่องของโลจิสติก เรื่องของค้าส่งค้าปลีก เราเราเรามีกองส่งเสริมพัฒนาธุรกิจตรงนี้ เมื่อท่านเข้ามาจดทะเบียนกับเราทางกรมก็จะมีข้อมูลของท่านนะครับ เวลาเรามีโครงการหรือกิจกรรมอะไร เราก็อาจจะมีการเชิญชวนให้ท่านเข้าร่วมกิจกรรมในด้านการส่งเสริมกับทางกรมได้ นอกจากในส่วนของกรมเองจะมีข้อมูลแล้วจริงๆคู่ค้าหรือว่าประชาชนทั่วไปหรือธุรกิจอื่นๆเขาก็จะทราบข้อมูลการจดทะเบียนของท่าน มันก็เป็นการแสดงถึงความน่าเชื่อถือของของตัวธุรกิจของท่านเอง เป้าหมายสูงสุดของกรมนะครับที่เรามุ่งหวังจริงๆกับตัวผู้ประกอบการก็คือเราอยากที่จะพัฒนาผู้ประกอบการทุกระดับเลยนะครับพูดง่ายๆคือให้มีการแข่งขันได้มีการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ